ชัยชนะของปีกแห่งราชาที่หลายๆคนกำลังดราม่ากันในเวลานี้ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงชัยชนะของซันจิที่มีเหนือควีนครับเรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกันครับเพราะจากที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยเรียกว่าใครหลายคนนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวซันจิเนี่ยชนะควีนง่ายเกินไปหรือเปล่าครับทำไมควีนเนี่ยถึงแพ้ซันจิเร็วจังนะครับก็เรียกว่ามีความดราม่านิดๆเหมือนกันนะครับก็มีความไม่ถูกใจแฟนวันพีซเหมือนกันนะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้นะครับผมชัยชนะของปีกแห่งราชาโจรสลัดนะคือถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับคือผมมองว่าการต่อสู้ระหว่างตัวซันจิกับควีนเนี่ยรู้ผลเร็วไหมก็ต้องบอกว่ารู้ผลกันเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่าฉากต่อสู้เนี่ยไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่ครับมันตัดไปตัดมานะครับการต่อสู้เนี่ยไม่ถึงกับเต็มอิ่มมากนะตัดไปตัดมาอยู่ดีซันจิได้พลังที่ตื่นขึ้นมาครับแล้วก็ปิดฉากควีนไปได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมองว่าการต่อสู้ระหว่างซันจิกับควีนเนี่ยรู้ผลเร็วไหมรู้ผลเร็วจริงครับแต่ถ้าจะบอกว่าซันจิชนะควีนง่ายเกินไปไหมเนี่ยผมมองว่าเอาจริงก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าตัวซันจิเองเนี่ยก็เกือบแพ้เกือบตายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวซันจิเองเนี่ยก็เคยโดนควีนรัดนะครับรัดซะจนแบบโอ้โหร่างกายเละบิดเบี้ยวเลยนะครับผมกระดูกกระเดี่ยวนี่ผิดที่ผิดทางนะครับถ้าเป็นซันจิในเวอร์ชั่นปกตินะครับมันคงจะแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำมันควรจะแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำเนื้อถูกไหมนะแต่การที่ซันจิเนี่ยมันพลิกสถานการณ์จากที่ตกเป็นรองแล้วก็จากที่เกือบจะแพ้แล้วก็พลิกมาชนะควีนได้เนี่ยก็มาจากการที่ซันจิเนี่ยเขามีพลังแห่งเจอมาที่มันตื่นขึ้นมาอย่างเหนือความคาดหมายนั่นเองครับมันส่งผลให้ซันจิเนี่ยได้รับพลังที่มัน full power มากๆแข็งแกร่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาแล้วก็เอาชนะควีนได้ครับโดนรัดซะจนกระดูกกระเดี่ยวผิดรูปผิดร่างก็ฟื้นฟูตัวเองได้ครับแข็งแกร่งจนตัวควีนเองเนี่ยแทบจะสร้าง damage อะไรกับซันจิไม่ได้ครับในขณะเดียวกันเนี่ยซันจิก็ได้รับพลังที่แบบมันสุดยอดมากนะโจมตีควีนเข้าไปก็รับ damage อะไรกันเข้าไปเต็มๆครับและอย่างหนึ่งต้องบอกว่าก่อนที่ควีนจะมาโดนซันจิเล่นงานหนักๆนะครับคือตัวควีนเองเนี่ยก็โดนทางด้านมาโก้เนี่ยนวดแล้วก็เล่นงานมาสักพักหนึ่งแล้วครับตัวควีนเองเนี่ยก็ได้รับความเสียหายสะสมความเสียหายมาระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันครับขนาดตัวซันจิเองเนี่ยก็ยังรู้เลยนะครับว่าในระหว่างการต่อสู้กับควีนนะครับซันจิรู้ว่าตัวควีนเองเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนแอลงบ้างแล้วครับการโจมตีของซันจิที่ซัดเอาซัดเอากันไปหลายต่อหลายดอกครับมันก็เริ่มที่จะส่งผลสร้าง damage ใส่ควีนได้ครับคือต้องบอกว่าการที่ควีนต่อสู้กับมาโก้นะครับผมตัวควีนเองนี่ก็ช้ำร้องโอดโอยอะไรมามากพอสมควรนะครับมันก็เหมือนกับว่ากว่าที่จะมาต่อสู้กับซันจินะครับตัวควีนเองเนี่ยครับไม่ได้มาต่อสู้ในสภาพที่มัน 100% สักเท่าไหร่ครับลองไปย้อนดูท่าโจมตีสวยๆของซันจิกันหน่อยครับหลังจากที่ตัวควีนเองเนี่ยครับเสร็จศึกกับมาโก้แล้วแล้วก็เริ่มที่จะมาจับคู่ต่อสู้กับซันจิครับเริ่มแรกด้วยการที่ตัวซันจิเองเนี่ยกระโดดแบกโซโลแล้วก็ถีบใส่หน้าควีนอย่างจังครับก็เป็นช็อตสวยๆช็อตหนึ่งเลยครับ damage ก็ต้องบอกว่ารุนแรงมากนะคือเตะซะหัวหมุนติ้วนะ หมุนติ้วด้วยความรุนแรงจนหัวควีนเนี่ยไปฟาดสร้าง damage ใส่ไปร้อยไปโลอีกทีนึงเลยนะครับโอ้ท่านี้ก็แรงพอสมควรนะก็จะมีตอนที่ซันจินะครับผมร่วมมือกับโซโลครับในการหวดใส่ทั้งคิงและควีนพร้อมๆกันครับก็เป็นช็อตสวยๆช็อตหนึ่งครับและมีฉากที่ซันจิเนี่ยเตะ strike ใส่ควีนครับก่อนที่ควีนเนี่ยจะทำการโจมตีโอทามะครับมีฉากที่ซันจิเนี่ยโจมตีกริลช็อตครับเตะใส่ท้องควีนเข้าไปจังๆอีกหนึ่งดอกครับแล้วก็มีฉากที่ซันจิเนี่ยเรียกว่าใช้ท่า ulti นะหนึ่งในท่าไม้ตายของซันจิครับท่า Hell Memory นะครับหวดใส่ควีนเข้าไปจังๆอีกดอกหนึ่งครับคือแล้วตอนที่ซันจิใช้ท่า Hell Memory เนี่ยมันเป็นตอนที่ซันจินะครับพลังของเจอมาตื่นขึ้นมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง damage เรื่องความรุนแรงครับมันสร้างความเสียหายให้กับควีนได้อย่างมากอยู่แล้วครับเอาจริงแล้วซันจิก็มีการโจมตีสวยๆใส่ควีนเยอะนะครับไม่ให้เครดิตซันจิกันหน่อยเลยเหรอนะ มันก็นวดควีนเลยไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มาตอนล่าสุดนะครับผมตอนที่ 1034 ครับที่ซันจิเนี่ยใช้ pattern การโจมตีที่เขาใช้เป็นประจำนะครับเริ่มต้นด้วยไอตอนที่ควีนล่องหนแล้วก็จะโจมตีโซเมสเนี่ยซันจิที่เคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วเนี่ยครับก็มีการใช้ท่าเตะเนื้อสันคอไปดอกหนึ่งครับแล้วก็เตะรัวๆครับหัวไหล่ส่วนบนเนื้อหัวไหล่เนื้อใต้อกเนื้อ3ชั้นเนื้อหน้าท้องเนื้อหางเนื้อสะโพกเนื้อแข้งครับแล้วก็ปิดฉากด้วยระเบิดเนื้อวัวคลั่งนะครับผมและลูกเตะแต่ละลูกก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นระดับพลังที่ตัวซันจิเองเนี่ยมีพลังของเจอมาตื่นขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ damage มันหนักหน่วงทุกดอกอยู่แล้วครับก็เตะซะจนตัวควีนเนี่ยทะลุออกนอกปราสาทนะครับฟันหงฟันหักอะไรกันไปครับปิดฉากได้นะสำหรับตัวซันจินะครับผมเฮ้ยจริงๆแล้วผมเองก็ให้เครดิตซันจิเต็มที่นะในการชนะควีนครั้งนี้นะ คือมันก็เตะสวยๆอะไรไปเยอะนะครับแถมพลัง power up ขึ้นมาด้วยนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจชาวแฟนวันพีซสักเท่าไหร่ตรงที่ฉากต่อสู้นะครับมันค่อนข้างเร็วนะครับอาจจะไม่ได้รู้สึกเต็มอิ่มอาจจะไม่ได้รู้สึกจุใจนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งนะเป็นการต่อสู้แบบระดับแม่ทัพจักรพรรดิเนอะมันควรที่จะมีอะไรที่แบบดุเดือดนะครับแล้วก็ลุ้นมากกว่านี้สะใจมากกว่านี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็เข้าใจแฟนวันพีซในมุมนี้เหมือนกันนะครับผมแต่สุดท้ายนะคือมันชนะไปแล้วก็ชนะไปแล้วแหละ มันทำอะไรไม่ได้ไงสิ่งที่เราทำได้ก็ต้องมองมุมบวกแล้วก็หาข้อดีในเหตุการณ์นี้ก็แล้วกันนะอันนี้เนี่ยก็เป็นมุมมองแล้วก็เป็นความคิดของผมนั่นเองครับที่ผมมองว่าตัวซันจิเนี่ยชนะควีนได้เร็วไปจริงๆนั่นแหละครับแต่ผมไม่ได้มองว่าตัวซันจิเนี่ยชนะควีนได้ง่ายเกินไปนะครับเพราะมันก็มีความยื้อยุดฉุดกระชากมีเหตุการณ์ที่ตัวซันจิเนี่ยเกือบแพ้ด้วยเหมือนกันครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับอยากรู้เหมือนกันครับว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับใครที่คิดว่าเฮ้ยซันจิชนะง่ายเกินไปก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับหรือใครที่มองว่าก็ตามนั้นนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันชนะง่ายเกินไปอะไรหรอกก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาดูได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ